อรุณสวัสดิ์
หืม อืม
นั่นฮาเซงาวะนี่
โอ้ใช่น่ากลัวจังเลยอะ
หลบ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 แล้ว อุ้ยน่ากลัว
ฮาเซงาวะนี่
อืม เฮ้ย
まだまだキュッとキュッと弾けてる。案外なんかハマってんじゃん。人見知りしてる暇に始めよう。友達作っちゃって遊んじゃってイエーイ。クールに見えて実は超寂しい。妄想ならバイバイバイ、親友ならいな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 い。何不自由なくだけど足りない。リア充から遠い遠い遠い、親友ならいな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 い。天然として集まったら予想が出ない展開の白いを踏んだ。そうそう絶対絶対覗きたい。後悔却したくないってつまんないプライドなんて捨てきっちゃって振り切っちゃって残念勘弁してみたら案外なんかハマってんじゃん。ぶつかって時分け合って見つけよう。友達作っちゃって遊んじゃってイエイ。絶対絶対覗きたい。捨てきっちゃって振り切っちゃってどうだいどうだいそこんとこ。
ตอนพวกรุ่นน้องนี้หามีความเกรงใจไหม นี่มีใครอยู่หรือเปล่า หา นี่มันชุดซิสเตอร์ไม่ใช่เหรอ ทำไมใส่ชุดนี้ล่ะเนี่ย ฮะ เฮ้ย
ถ่ายรูปจิ๊กโกกำลังแกล้งสาวน้อยที่กำลังนอนหลับไว้ได้แบบโป๊ะเชะเลยแฮะ
โคดากะ นายเป็นพวกโลลิคอนงั้นเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่นะ
เรื่องนั้นไว้ดูรูปนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินดีกว่านะ
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันเอาไปอัพลงเว็บไหนสักเว็บหนึ่งดีกว่า
เลิกทำให้คนอื่นเข้าใจผิดสักที
<laughs>
ฮะ
มิคาสกิโยโซระ
ไม่เจอซะนานเลยนะมาเรีย ยินดีต้อนรับสู่ห้องของฉัน
ห้องของฉันอะไรกันน่ะนี่เป็นห้องนอนกลางวันของฉันที่โดนเธอแย่งไปไงเล่าเถย
คนรู้จักของเธอเหรอ
ก็เคยบอกแล้วนี่นาทาคายามะมาเรียซิสเตอร์ประจำโรงเรียนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาชมรมเพื่อนบ้านไงล่ะ
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาเหรอ
เด็กตัวกระเปียกเนี่ยนะ
อย่ามาพูดว่าตัวกับเบียงนะฉันเป็นอาจารย์ของโรงเรียนนี่จริงๆนะ
อายุเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
10 ขวบ
เท่าตาเห็นหรอกเหรอ
ว่าแต่ว่าที่บอกว่าโดนแย่งห้องไปนี่มันยังไงกันน่ะ
ผู้หญิงคนนี้น่ะจู่ๆก็เข้ามาในห้องฉัน แล้วจู่ๆก็มาตบแก้มข้างขวาฉันนั่นสิ จากนั้นก็บอกว่าพระเจ้าเคยว่าไว้หากโดนตบเข้าที่แก้มด้านขวาให้หันอีกข้างให้ด้วย และพอพูดเสร็จเธอก็ตบแก้มข้างซ้ายของฉัน เจ็บสุดๆเลยล่ะ มิหนำซ้ำเธอยังพูดอีกว่าหากโดนตบแก้มทั้งสองข้างไปแล้วจงมอบห้องให้ผู้นั้นเสียเถิด จากนั้นจงลงชื่อในหนังสือรับรองชมรมนี้ซะรวมทั้งประทับตาให้ดีด้วยพอฉัน ลองไปหาในพระคัมภีร์เล่มไหนๆก็ไม่เห็นจะเขียนไว้เลยนี่นา ขี้โกหกขี้ขโมยแล้วก็ขี้เหม็นด้วย
อย่าโดนตุ๋นจนเปื่อยขนาดนั้นสิ
กลัวมากเลยนะกลัวว่าจะโดนตบอีกถ้าไม่ตอบตกลงไปนะ
คิดว่าฟาดเคราะห์กันแล้วกันนะ
ว่าแต่นายเป็นใครกันนะฮะ
ฉันชื่อฮาเซงาวะโคดากะเป็นสมาชิกของชมรมนี้นะสิ
พวกนายเองก็เป็นรุ่นน้องของโยสระงั้นเหรอ
เสียมารยาทจริง ฉันคนนี้เนี่ยนะจะเป็นลูกน้องใหญ่นั่นน่ะ
ก็ตามนั่นแหละยังเนื้อตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสมาชิกชมรมเลยก็ยังไม่ใช่
ฉันก็อยู่ชมรมนี้นะยะ
หนวกหูนะยังไงห้องนี้ก็เป็นของของฉันนะ ฉันไม่ยอมไปที่ปรึกษาให้ชมรมอะไรก็ไม่รู้แบบนี้หรอกพวกนายน่ะออกไปซะ
งานนี้มันหนักเกินไปสำหรับเด็กจริงๆอะสินะ
ฮะ ว่าไงนะ เฮ้ย
นึกแล้วเชียวว่าเอาเด็กมาเป็นที่ปรึกษาชมรมมันไม่ work อะ ฉันนี่มันบ้าจริงๆถ้าหากเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คงไม่มีทางที่จะละทิ้งหน้าที่กลางคันแบบนี้แท้ๆเลย
ฉันเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเหมือนกันนะ
ไม่ต้องฝืนหรอกนะแม่หนูน้อย ว่าแต่สาวน้อยอัจฉริยะอย่างซิสเตอร์อาจารย์มาเรียน่ะน่าจะไม่มีปัญหาเลยแท้ๆเลยและคงหวังสูงเกินไปสินะ
ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแค่เป็นที่ปรึกษาชมรมน่ะง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีก
เฮ้ย
ไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้นะ
ฉันไม่ได้ฝืนสักหน่อยนี่นา
งั้นก็จะเป็นที่ปรึกษาให้ต่อหรือไง
ก็ใช่นะสิ
ถ้างั้นก็ก้มหัวแล้วก็บอกว่าได้โปรดให้ฉันเป็นที่ปรึกษาต่อซะสิ
ฉันอยากไปที่ปรึกษาค่ะได้โปรดเถอะนะคะ
ห้องนี้น่ะต้องยอมให้ฉันใช้ได้ตามใจนะ สาบานกับพระเจ้าได้มะ
สาบานเลย
ถ้าหากเธอบอกว่าจะเลิกเป็นที่ปรึกษาอีกแล้วก็ฉันจะจับเธอแก้ผ้าถ่ายรูปแล้วก็อัพลงเน็ตให้ดูคงไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
อ๋อเหรอ งั้นทุกคนก็ปรบมือให้กับอาจารย์ทาคายามะมาเรียที่ปรึกษาชมรมเราหน่อยสิเอ้า ว่าไหนก็ทำสิ
อ๋ออ๋อ
<laughs> เขินนิดๆนั่นเนี่ย แต่ไว้ใจฉันเถอะนะจะพูดสวะ
ต้องทำความสะอาดห้องนี้ด้วยนะ ตอนนี้ฉันคอแห้งแล้วสิ ไปชงชาให้ทีสิ
เอ้ยรอเดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรง่ายไปกว่าหลอกคนบ้าแล้วนะ
เฮ้ย มีคนแอบมองนายงั้นเหรอ
อ๋อเหมือนมีใครแอบดูอยู่นะสิ หรือว่านี่คือ stalker ละสินะ
<laughs> โคดากะนี่นายพูดจริงเหรอว่าแต่นายรู้ไหมเนี่ยสาเหตุของการโดนตาม stalk ส่วนใหญ่มาจากเรื่องความรักนะ หรือว่านายจะมีเรื่องรักๆใกล้ๆกับเขาล่ะเนี่ย
หยีพอกันทีฉันมันบ้าเองที่มาปรึกษากับพวกเธอแบบนี้
รอเดี๋ยวก่อนสิโคดากะ
ฮะ
ถ้ามีเพื่อนร่วมชมรมมีความทุกข์จะปล่อยเอาไว้ได้ยังไงกันล่ะใช่ไหมเดี๋ยวพวกเราจะช่วยนายจับเจ้า stalker นั่นเอง
โอ้ยคนนี้เลยที่ลือกัน
รู้สึกว่ามีสายตาแปลกๆมองมาจริงด้วย
เป็นอย่างที่โคดากะบอกนั่นแหละ
นี่นะไม่ใช่อย่างที่บอกไปซะหน่อย
ฮะ
เอ๊ะ
ทุกคนที่เราเดินผ่านมาเขาหันมามองที่เรากันหมดเลยนี่หว่า แล้วแบบนี้มันจะหาเจอได้ยังไง ท่านเสนะทำไมทำแบบนี้
บังคับสาวสวยมารับใช้อย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้โห
อ๋อเข้าใจที่นายบอกมาแล้วล่ะ
ไม่ใช่ฉันน่ะ โอ้ตกใจเนี่ย
เมื่อกี้นั่นน่ะสายตาที่บอกว่ามองหน้าหาเรื่องหรือไงฮะที่พวกกุ้ยชอบใช้กันน่ะ
เพิ่งเคยเห็นของจริงครั้งแรกนี่แหละ
สองคนนั้นตามมาเองแท้ๆแล้วไงเราถึงกลายมาเป็นตัวโกงไปได้ล่ะเนี่ย
อ๋อโอ้ย
คนร้ายคือนายเองละสินะ
อ๋อ
นายจะทำอะไรอ่ะ
นี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่าการกรรโชกทรัพย์สินะครับ
ไม่ใช่
กระผมชื่อคุโซโนกิ ยุคิมุระอยู่ปี1ห้อง1ครับ
ชื่อยังกับขุนศึกยุคเซนโกกุเลยนะ
ถูกแล้วครับท่านพ่อกับท่านแม่ของกระผมเน่ะอยากให้กระผมเป็นชายชาวญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งเหมือนอย่างซานาดายุคิมุระตามชื่อที่ตั้งนะครับ
ชายชาวญี่ปุ่นเหรอ
ครับกระผมเป็นผู้ชายอย่างที่ทุกคนเห็นล่ะครับ
เงยไม่ได้เห็นอย่างนั้นสักนิด
อ๋อ
แล้วทำไมนะต้องแอบตามฉันด้วยล่ะ
ที่จริงแล้วกระผมเน่ะกำลังโดนคนแกล้งอยู่นะครับ
โดนแกล้งงั้นเหรอ โรงเรียนนี้ก็มีอย่างนั้นเหรอเนี่ยเรื่องแบบนี้
ไม่มีโรงเรียนที่ปราศจากการกลั่นแกล้งหรอกนะ
โอ้ย ทำไมถึงต้องมีด้วยนะการกลั่นแกล้งเนี่ย
คงเพราะสนุกนั่นแหละ
สนุกเหรอ
มนุษย์อะชอบทำร้ายผู้อื่นโดยที่ตัวเองไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวด เหมือนที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าโพสต์ประจานคนลงในเน็ต เมื่อคนที่โดนแกล้งเริ่มพลาดท่าก็จะกลายเป็นอำนาจอันชอบธรรมทำให้คนแกล้งสะใจยิ่งกว่าเดิม
สมเป็นเด็กขี้แกล้งขนานแท้ฮะ
อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับพวกสวะพวกนั้นนะ
แล้วทำไมนายต้องคอยแอบตามโคดากะแบบนี้เหรอ
ครับเพราะอยากรู้ว่าต้องทำยังไงกระผมถึงจะเป็นชายที่แข็งแกร่งเหมือนรุ่นพี่โคดากะได้
เอ๊ะ
ฮะ
อีตาจิโกหัวทองห่วยๆเนี่ยนะ
ว่าไงนะ
ไม่สนใจกฎระเบียบของสังคมแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามที่ใจตัวเองต้องการแม้ว่าบางครั้งจะต้องจัดการคนที่เข้ามาขวางทางก็ตามเพื่อทำให้ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงมีสาวสวยล้อมรอบเหมือนเป็นพวกเสือผู้หญิงนะไม่เกรงกลัวต่อสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าเหนือฟ้าใต้หล้าหาไม่ผู้ใดทัดเทียม
นี่นายเห็นฉันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยฉันไม่เคยแหกกฎโรงเรียนไม่เคยกรรโชกทรัพย์หรือให้ผู้หญิงมาเป็นทาสเลยสักนิดเดียวนะ
ไม่ต้องถ่อมตัวก็ได้นะครับ
ไม่ได้ถ่อมตัวไฟ
ว่าง่ายๆยุคิมุระน่ะอยากเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครกล้ามาแกล้งอย่างนั้นนะสิ
แล้วนายโดนแกล้งยังไงเหรอ
พวกผู้ชายที่อยู่ห้องเดียวกันไม่มีใครเข้าหากระผมสักคนหนึ่งเลยครับ อย่างตอนที่ต้องไปเรียนพละพอกระผมกำลังเปลี่ยนเสื้อพวกผู้ชายรอบๆก็พากันเดินหนีไปนะครับ
เฮ้ว่าไปไว้เหรอ เฮ้ย
แล้วตอนเล่นดอทบอลก็เป็นคนเดียวที่ไม่โดนขว้างบอลใส่
นี่แบบนั้นน่ะมันไม่ใช่ไว้มันเจ็บ
แบบนั้นก็น่าสงสารแย่สิฉันแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลย
คงเป็นเพราะกระผมดูเหมือนผู้หญิงถึงโดนเลือกปฏิบัติแบบนั้นนะครับถ้าหากกระผมเป็นลูกผู้ชายมากขึ้นก็คงจะไม่มีใครแกล้งอีกต่อไปแน่ครับ
คุซุนากิยุคิมุระ พอเห็นนายที่เอาตัวเองเข้าสู้กับความอยุติธรรมแบบนี้น่ะนะมันวิเศษมากเลยนายเรียนวิธีเป็นลูกผู้ชายจากตัวโคดากะดูก็ได้นะ
ขอบพระคุณมากครับ
แต่ว่า
โห
เพราะโคดากะมักจะยุ่งอยู่กับกิจกรรมของชมรมเพื่อนบ้านแห่งนี้ถ้าหากนายเข้าชมรมด้วยนายก็จะสังเกตความเคลื่อนไหวของโคดากะได้ง่ายขึ้นนะ
สมัครเลยนะครับ
คนละเรื่องกับตอนที่ฉันสมัครเลยนี่นา
วางแผนอะไรไว้อีกเนี่ยโยโซระ
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคิดซะว่าได้ลูกน้องมาคนหนึ่งสิเท่านี้โคดากะเองก็เป็นจิ๊กโก๋เต็มตัวแล้วล่ะ
ใครเป็นจิ๊กโก๋กันปะ
ลูกน้องเหรอครับ
ฮะ
กระผมได้เป็นลูกน้องของรุ่นพี่โคดากะ ดีใจจังเลย ถ้าอย่างนั้น ขอเรียกลูกพี่ได้ไหมครับ
ไง อยากทำอะไรก็เชิญฮะ
อ๋อ
พอรู้ว่ามีวิธีปรึกษาเป็นอาจารย์เด็กอายุ10 ขวบก็มีเด็กผู้ชายที่ดูยังไงก็เป็นผู้หญิงมาเข้าชมรมเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วยอะนะ อบ
หลังๆพี่ชอบพูดถึงแต่เรื่องชมรมเรื่อยเลยอ่ะ
ฮะ อ๋อเฮ้เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่า
ฮะไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยอ่ะ คือคิดว่าเรซิสวีเฟลิซิตี้ซูเมรางิคนนี้จะสูญเสียความเยือกเย็นงั้นเหรอ ไม่มีทาง
จ้าจ้าทานให้หมดจานเนาะ
ฮะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ส่งสวยไงครับ ซื้อเจโยโซระบอกกับผมว่าลูกน้องที่ดีต้องเอามื้อกลางวันกับการ์ตูนนักเลงมาให้ลูกพี่เป็นเรื่องปกตินะครับ
ใหญ่นั่นพูดจาซีซัวอีกแล้ว
ถ้างั้นเชิญลูกพี่ตามสบายเลยนะครับ
ให้รุ่นน้องส่งสวยอย่างนั้นเหรอ
แบบนี้น่าสงสารนะ
ซื้อการ์ตูนนี่อีก เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โถ่เอ้ยตั้งแต่เราเข้าชมรมเพื่อนบ้านมาเนี่ยเราก็มีแต่ข่าวลือแย่ๆได้ทุกวันเลย ฮะ เหรอ เย้เฮ้ยโอ้ยร้อนแรงเลยเฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นอะไรหรือเปล่า สนุกกว่าที่คิดแฮะ เดี๋ยวต้องจ่ายเงินให้กับยุคิมุระซะแล้วสิ
ผมสีทองปนเข้มแววตาไม่เป็นมิตรนักเรียนชายปีสองตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เลย
โห
เมื่อกี้นี้รุ่นพี่เป็นคนพาริกะไปห้องพยาบาลใช่ไหมคะ
ริกาเหรอ
ชิกุมาริกะใช้ตัวคันจิคำว่ามุ่งมั่นกับหมีแล้วก็ริกะจากวิทยาศาสตร์อยู่ปีหนึ่งค่ะ
งั้นเหรอฉันเองแหละที่เป็นคนอุ้มเธอไป
ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ช่วยไว้ตอนนั้นน่ะ
เอะแหมไม่ต้องคิดมากแล้วนะ
หนูคงทำแบบนั้นไม่ได้ละค่ะรุ่นพี่เป็นคนช่วยชีวิตริกะเอาไว้นะคะ และค่าของชีวิตก็ต้องใช้ชีวิตตอบแทนสิคะถึงจะถูกนะ
ชีวิตเหรอ หรือว่าเธอใส่ของอันตรายลงไปในบิ๊กเกอร์นั่น
มันก็ไม่ใช่ของอันตรายแล้วค่ะก็แค่ยานอนหลับแบบเฉียบพลันไม่มีอันตรายถึงชีวิตแน่นอนเลยค่ะ
งั้นฉันก็ไม่ได้ช่วยชีวิตเธอนี่หว่า
ก็จริงอยู่ค่ะที่มันไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตน่ะ แต่ถ้าหากรุ่นพี่ไม่พาริกะไปห้องพยาบาลแล้วล่ะก็ อาจจะมีผู้ชายบ้ากามมาจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาทำไม่ดีไม่ร้ายกับริกะก็เป็นได้นะคะ
เรื่องไม่ดีไม่ร้ายเหรอ
ข่มขืนไงคะ
เย้ยข่มขืนเลยเหรอ
เฮ้ยในหนังสือที่ริกะชอบอ่านส่วนใหญ่มักจะมีเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยนะคะ
เฮ้ย
พวกผู้ชายน่ะจะเข้ามาหาริกะตอนหลับและฉีกเสื้อผ้าของริกะด้วยความหื่นกระหาย
อ๋อยเห็นภาพเลยนะเนี่ย
และจากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มพากันทำเรื่องต่ำช้ากับร่างกายอันแสนบอบบางของริกะมันเข้ามาแล้วรุนแรงเหลือเกินนะ
แรงเหมือนโดนเอง นี่มานี่ก่อนสิ
เดี๋ยวค่ะ
เด็กคนนั้นเลยตอนนั้นข่มขืนเลยเนี่ย
โคดากะ
เฮ้ย โทษทีนะไม่ใช่สิไอ้ข่มขืนนั่นมันอะไรกันนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องควรจะพูดต่อหน้าคนอื่นสินะคะแต่ถึงยังไงที่ช่วยไม่ให้มีใครมาพรากความบริสุทธิ์ไปได้คงต้องตอบแทนอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องเลย
ถ้าอย่างนั้นก็สนใจจะให้ช่วยย้อมผมที่ย้อมพลาดนั้นให้เป็นสีทองตามปกติดีไหม
ผมฉันเป็นสีนี้นี่แหละ เรื่องจริงนะ มาเป็นเหมือนของต่างหน้าจากแม่ชาวอังกฤษที่เสียไปแล้วน่ะ เลยไม่คิดจะทำอะไรมันหรอก เฮ้ย ยายทำอะไรของเธอเนี่ย
ชักจะสนใจ DNA ของรุ่นพี่แล้วล่ะค่ะตอนนี้
หมายความว่ายังไงอะ
เดี๋ยวริกะก็ต้องกลับไปที่ห้องวิทยาศาสตร์แล้วล่ะค่ะ
ห้องวิทยาศาสตร์เหรอ
ค่ะเป็นห้องเรียนของริกะนะคะ
เพิ่งเคยได้ยินเลยนะเนี่ย
ค่ะก็คล้ายๆกับห้องพยาบาลอะไรแบบนั้นล่ะค่ะ
นี่เธออย่าบอกนะว่า งั้นเหรอ เธอเองก็เจออะไรมาเยอะแล้วสินะ
อย่ามองหนูด้วยสายตาอ่อนโยนแบบนั้นสิคะ อายนะคะเนี่ย คือว่ารุ่นพี่ หนูยังไม่ได้ถามชื่อรุ่นพี่เลยอ่ะ
เออฮันเซกาวะโคดากะน่ะ
รุ่นพี่ฮาเซคาวะโคดากะเหรอคะ <laughs> ริกะน่ะตั้งแต่เกิดมาเพิ่งสนใจสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยแหละค่ะ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฮะ
กาแฟได้แล้วนะครับ ลูกพี่
อ๋อ อ๋อ ว่าแต่ว่าทำไมนายถึงแต่งชุดเมดล่ะเนี่ยยูคิมุระ
ฝึกพิเศษเพื่อมุ่งสู่เส้นทางผู้ชายยังไงล่ะ
หา ฝึกแบบไหนกันเนี่ย
สื่อเจโยโซระบอกกับผมมานะครับชายชาตรีที่แท้จริง แม้จะแต่งชุดอะไรก็ตามนะ ก็ยังสามารถที่จะแผ่รังสีความเป็นลูกผู้ชายออกมาได้เสมอ
เครียดแทนเลย
ดังนั้นต่อให้กระผมต้องแต่งชุดหน้าอายแบบเนี้ยแต่ถ้า
เธอไปเป่าหูเขาอีกแล้วสินะ
ว่าแต่โคดากะเองเถอะได้ข่าวว่าจะไปข่มขืนสาวรุ่นน้องที่ไม่มีทางสู้อย่างนั้นเหรอ
สามารถแผ่รังสีของชายชาตรีออกมาได้แล้วก็ เวลานั้นก็คือเวลาที่กระผมจะได้พิสูจน์ความเป็นชายชาตรีอย่างแท้จริงแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ได้ทำ และเด็กคนนั้นก็คือเด็กมีปัญหาที่เรียนคนเดียวในห้องวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
มันจะแน่เหรอ
ฮะ นึกออกแล้วล่ะ
ฮะ
ก็เด็กที่นายช่วยเอาไว้ไง สาวน้อยนักวิจัยอัจฉริยะชิคุมาริกะ แค่ตอนประถมเธอก็สามารถประดิษฐ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเวชภัณฑ์โปรแกรม คอมพิวเตอร์และอีกหลาย ๆ อย่างออกมา และความร่วมมือด้านเทคนิคในหลายบริษัทด้วย เพราะงั้นป้าป๋าถึงได้ให้เธอมาเข้าเรียนที่นี่ โดยมีเงื่อนไขว่าไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้ยังไงล่ะ
ไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว ห้องวิทยาศาสตร์นะ เป็นห้องพิเศษที่สร้างขึ้นเพื่อเด็กคนนั้นโดยเฉพาะเลยนะ
ยกเว้นให้เป็นพิเศษเลยนี่นา จะดีเหรอ ถ้ามันเลิกปฏิบัติแบบนั้นกับนักเรียนแค่คนเดียวน่ะ
ฮะ คนพิเศษพิเศษเขาก็ต้องได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าพวกคนธรรมดาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่างฉันเองก็น่าจะมีห้องส่วนตัวของฉันสักห้องหนึ่งนะ
เชิญครับ
อ๋อขอบใจจ้าฮะ
เจอตัวสักทีรุ่นพี่โคดากะ
มะ มีธุระอะไรหรือเปล่า
หนูได้ยินว่ารุ่นพี่อยู่ที่ชมรมเพื่อนบ้านนี้นะคะ ริกะก็เลยอยากจะเข้าร่วมชมรมด้วย
เข้าชมรมเหรอ
อ๋อ
ฮะ
เอกสารสมัครก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ชิกุมาริกะสินะ รู้หรือเปล่าว่าชมรมนี้มีเป้าหมายอันสูงส่งเพียงใดน่ะ เพราะอย่างนั้นเลยมีเงื่อนไขพิเศษในการเข้าชมรมของเรานะ
เป้าหมายที่ว่าน่ะใช่การหาเพื่อนหรือเปล่าล่ะคะ
เออจะทำไมรู้ล่ะ
ในโปสเตอร์ของชมรมเพื่อนบ้านน่ะมีคำว่ารับสมัครเพื่อนซ่อนไว้ด้วยนี่คะ
ดูโปสเตอร์นั่นแล้วเข้าใจด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
หนูคงพูดถูกสินะคะเนี่ย ส่วนเรื่องที่ไม่มีเพื่อนเลยน่ะหนูมั่นใจเต็มร้อยเลยล่ะค่ะ
ดูเหมือนคุณสมบัติเข้าชมรมจะครบแล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เธอเองก็เป็นหนึ่งในชมรมเพื่อนบ้านแล้วล่ะ
เท่านี้เดี๋ยวก็มาเจอรุ่นพี่โคดากะได้ทุกวันแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ถ้างั้นขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน แล้วก็กรุณาอย่ารบกวนริกะกับรุ่นพี่โคดากะด้วยนะคะ
เนี่ยนะเด็กมีปัญหาเนี่ย
เฮ้อเมื่อกี้อะไรมันโดนแขนฉันน่ะ
อ๋อขอโทษนะคะ มีหนังสือโป๊อยู่ในกระเป๋าเสื้อนะคะ
เย้ย
หนังสือโป๊เหรอ
นี่เธอถือของแบบนี้เดินไปเดินมาเนี่ยนะ
ค่ะ คือว่าลองอ่านดูไหมคะ
ให้คนอื่นดูได้ด้วยเหรอ
นี่นะถ้าไม่หนูตื่นเต้นจนใจเต้นไม่เป็นซ้ำเลยล่ะค่ะรุ่นพี่
เอ้ย มีแต่หุ่นยนต์ทั้งเล่มเลยไม่ใช่เหรอ
มันหนังสือโป๊ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นทวินแซดกับหมายเลข2นะคะ
ฮะ
รสชาติของไฮเบก้าบาสุก้าที่แสนภาคภูมิของข้าเป็นยังไงบ้าง หมายเลข2เหรอ มันทั้งแข็งทั้งหนาทั้งใหญ่ มันเข้ามาในตัวผมแล้วอย่าไปเลย
โหย จินตนาการล้ำเลิศ
เป็นไง ตรงนี้เป็นจุดอ่อนของแกงั้นสินะ เอาล่ะข้าจะทะลวงดีทีฟิลของเจ้าเข้าไปได้ดู ไม่นะ นี่นะเป็นครั้งแรกของผมช่วยทำเบาๆด้วยเถอะไม่นะเมกะบีมแค่นั้นใหญ่ยาวขนาดนั้นเข้าไปไม่ไหวหรอก ไม่ไหวแล้ว
จากหนังต่อสู้กลายเป็นหนังโป๊
ไม่ไหวแล้วใช้พลังเต็มที่ 170% พร้อมยิงแล้วรับไปซะ ไม่นะ ถ้าเป็นแบบนี้มันต้องพังแน่ๆเลย ความร้อนของนายมันเข้ามาในตัวผม
สุดยอดเลยคิดได้ยังไงเนี่ย
เออ
เออนี่
จะอ่านกี่ครั้งก็สุดยอดเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะตอนที่หมายเลข2กำลังไปถึงจุดสุดยอดนะมันวิเศษไปเลยล่ะค่ะ คนที่วาดผลงานชิ้นเยี่ยมระดับนี้ไม่มีอีกแล้วในโลกแห่งนี้
เธอนี่มันพิลึกสิ้นดีเลย
<laughs> หนูเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ ว่าไม่มีคนเข้าใจหนูหรอก แต่ว่าริกะไม่ยอมแพ้แล้วนะคะ
อย่าฮะ
รุ่นพี่คะไม่มาเรียนเรื่องเพศศึกษากับริกะดูหน่อยเหรอ
กึก
นี่เธอพูดอะไรของเธอเฮ้ยยายเพี้ยนและยังอายที่สุด
แต่ว่ารุ่นพี่คะรุ่นพี่ไม่เคยได้ยินเรื่องเพื่อนบนเตียงสักครั้งหนึ่งเลยเหรอคะ
ไม่อะฉันจะเคยได้ยินเรื่องแบบนั้นได้ยังไง
โอ้ยไร้เดียงสากว่าจะคิดนะคะรุ่นพี่เนี่ย
ยังไงก็ตามเหอะห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดนอนด้วยกันถ้าจะเขาเป็นเพื่อนแบบนั้นนะฉันไม่ยอมรับหรอกนะ
แต่รุ่นพี่คะในโลกนี้น่ะไม่มีทางที่ตัวผู้กับตัวเมียจะคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจหรอก
ไม่จริงสักหน่อยนะ
อ้าว
ฮะ
เป็นอะไรของเธอน่ะโยโซระ
เปล่านี่ไม่มีอะไรหรอก
ดูเหมือนว่าหนูจะเหยียบโดนกับระเบิดเข้าแล้วสินะคะ แต่ว่าต่อจากนี้ก็มาทำอะไรต่อมีอะไรกันเถอะนะคะรุ่นพี่โคดากะค่ะ
ทำไมเราถึงเจ็บหน้าอกแปลกๆล่ะ
อะไรต่อมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เรื่องนั้นไว้ค่อยคุยกันทีหลังก็ได้เอาจริงสิทำยาที่
ทำไมตีความโปสเตอร์นั่นได้นะ
อะไรของเด็กนั่นน่ะ
ทำให้รุ่นพี่คิดถึงแต่เรื่องของริกะคนเดียวดีหรือเปล่านะเอาอะไรดีนะยาเสน่ห์
ทำไมต้องติดโคดากะเป็นตังเมขนาดนั้นด้วย
พูดอะไรหรือเปล่า
ดีไหม
เปล่าครับ
ไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยนี่
ไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยอะ
あのもない想像理想の現実逃避。今さらどっちだっていいけど友達作り。一人寂しいやつだと蔑む視線が気になる。電話面だけ集まったらそれでいいと思っているうちに、あれよあれよと登場するって破天荒な奴らには乱されてゆく。頭くるとクリニック皮肉私の胸密かに痩せて優柔不断気味で My heart 伝えられない。残念なのは私なのか、もやもやをかき分けて。置き去りにされた乙女心、あの日から悔やんでいる。早く見つけ出して迷子の心。
รุ่นพี่โคดากะคะขอดีเอ็นเอของรุ่นพี่เถอะนะคะเอามาใส่ในตัวของริกะด้วย
เอ้ยเนี่ยอะไรของเธอ
ก็เอามาใส่ในหลอดทดลองของริกะไง
เธอได้ผมฉันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดเห็นบอกว่าเป็นผมเหมือนของคุณแม่เหรอคะ
แม่ที่เสียไปเป็นคนอังกฤษน่ะแต่พ่อฉันนะเป็นคนญี่ปุ่น 100% เลยล่ะ
ริกะนึกว่าพวกลูกครึ่งจะมีแต่คนหน้าตาดีซะอีกอะ
ขอโทษทีนะทั้งที่โคบาตะออกมาน่ารักขนาดนั้นแท้ๆ
โคบาตะเหรอ
ตอนต่อไปซากะคราวนี้มีตายกันไปข้าง
รุ่นพี่โคบาตะเป็นใครเหรอคะ